สวัสดีค่ะเพื่อนๆแฟนคลับในช่องของครู Puli ทุกคน เรามาดูผลิตภัณฑ์ชิ้นต่อมานะคะผลิตภัณฑ์ชิ้นต่อมาหมายความว่าเราสั่งมาเป็นแพ็กเกจนะคะเป็นหลายชิ้นด้วยกัน แล้วก็ทุกๆชิ้นเนี่ยนะคะก็มีความจำเป็นในการใช้งานจริงๆนะคะพอเอามากองไว้ก็ยังไม่ได้แกะหรือยังไม่มีเวลานะคะก็ทำงานประจำอยู่นะคะวันนี้เราจะมาแกะกันหนึ่งชิ้นนะคะว่าเป็นอะไรอันนี้เขาเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะ เป็นภาษาอังกฤษกล่องก็กล่องใหญ่ แต่จำได้ว่าก็คือชอบมาเป็น อุปกรณ์สำหรับการไลฟ์สดการทำคลิปวิดีโอนะคะในการเป็นนายหน้าสินค้าของเรานะคะ ก็จะมีสองชิ้น หนักอยู่นะ สองชิ้นนี้หนักพอสมควร มาดูชิ้นนี้ว่าเป็นอะไร โอ้ 1.6 M เป็นขาตั้งกล้องอีกแบบหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะได้แกะแล้วก็ใช้ ปรับมุมมองเอียงได้360องศา ขาตั้งพิเศษ4ขาปรับหมุนได้360องศาปรับมุมมองได้ด้วยมือถือ ขนาด30 304คูณ112คูณ49มม. รีโมทคอนโทรลพอร์ตชาร์จเชื่อมต่อเข้ากับรีโมทคอนโทรลผ่านรหัสผ่านบลูทูธสมาร์ทโฟน iOS Android มาดูสิ ว้าว เพื่อนๆอลังการงานสร้าง อันนี้ก็เป็นขาตั้งกล้อง ก็จะเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่ซื้อมาจะใช้อย่างไรนั้นเดี๋ยวจะใช้นะคะจะทดลองใช้ ก็จะเอามาได้ใช้2อันกับอันที่ใช้อยู่กับอันนี้ด้วยนะคะ ก็จะมีในบ้านนะคะในบ้านที่เราตั้งไว้แล้วก็ในรถอันนี้น่าจะพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกนะคะสำหรับชิ้นนี้เวลาที่เราทำคลิปวิดีโอทำอะไรข้างนอกนะคะ ในภาพปรับมุมมองได้ด้วยมือถือขาตั้งพิเศษสีขาปรับหมุนได้360องศา ใช้งานได้หลากหลายนะคะเราก็เลือกใช้ตามงบประมาณนะคะตามงบประมาณแล้วก็ ดูผลลัพธ์รีวิวนะคะในช่องของ คลิปวิดีโอในช่องสินค้านั้นด้วยนะคะ ข้อมูลผลิตภัณฑ์รีโมทคอนโทรลเพราะนั้นในการที่เราชอบผลิตภัณฑ์เหล่านี้มานะคะครูปุลี่ไม่ได้ช็อปครั้งเดียวมาเยอะๆแบบนี้นะคะ ก่อนหน้านี้ก็ทยอยช็อปมา สมมติว่าเราได้รับค่านายหน้าช่องหนึ่งของเราจะเป็นค่านายหน้าใช่ไหมเราได้รับเงินรายได้แล้วจำนวนหนึ่งแล้วก็แบ่งเพื่อที่จะช็อปสินค้าที่อำนวยความสะดวกของเราหรือทำคลิปของเราให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น เราก็ช็อปแล้วก็พอได้มาอีกในเดือนต่อมา เราก็ช็อปอีกหนึ่งชิ้นนะคะ แต่ที่มัน ดูเป็นจำนวนมากนี่เพราะว่าเรายังไม่ได้แกะนะคะ อันนี้ก็เป็นการวางแผนการใช้จ่าย แล้วก็ซื้อสิ่งอำนวยความสะดวกในการทำคลิปวิดีโอนะคะ เพื่อพัฒนาช่องของเรานะคะ ประมาณนี้เราไม่ได้ซื้อครั้งเดียวนะคะ ค่อยๆค่อยๆซื้อหลังจากที่เรามีรายได้นะคะ เราก็ดูให้เกิดความจำเป็นนะคะ แล้วก็ ศึกษานะคะ ดูการใช้งานการประกอบอะไรให้คุ้มค่ากับเงินที่เราจะจ่ายไปด้วย เพราะถ้าซื้อมาแล้วมันใช้ไม่ได้หรือว่าเราทำไม่เป็นอะไรเงี้ยมันก็จะการใช้งานก็จะไม่ได้เกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องช็อป วัสดุอุปกรณ์เหล่านี้ในการทำคลิปวิดีโอของเราโดยวางแผนการใช้จ่ายนะคะ แล้วก็เลือก สินค้าที่มีคุณภาพและตอบโจทย์การใช้งานนะคะ น้ำหนักเบาแล้วก็พกพาง่ายสำหรับการเป็นนายหน้าสินค้านะคะ อันนี้ก็ เป็นข้อคิดเป็นเคล็ดลับอีกเคล็ดลับหนึ่งสำหรับคนทำงานออนไลน์ ผลิตภัณฑ์จะมีมากมายนะคะอย่างเช่นขาตั้งกล้องหรือ ขาตั้ง iPad iPhone ก็จะมีมากมายหลากหลายบริษัทให้เราเลือก เพราะนั้นเพื่อนๆก็ต้องเลือกโดยดูจากรีวิวดูการใช้งานนะคะ เพราะว่าเวลาที่เขาทำคลิปวิดีโอขั้นตอนการใช้งานให้เราเห็นชัดเจนอย่างเงี้ยปุรีก็จะชอบมากใช้งานได้หลากหลายรวมทั้งการประกอบด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเคล็ดลับหรือสมมติว่าเราประกอบผิดนะมันสามารถที่จะแกะออกได้แล้วประกอบใหม่ได้ไหมอันนี้ก็จะทำให้เรามั่นใจในการที่จะชอบสินค้ามานะคะ เพื่อนๆก็เลือกดูผลลัพธ์รีวิวนะคะ การใช้งานแล้วก็ให้ตอบโจทย์กับการใช้งานของเราด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับคนทำออนไลน์นะคะ